วันนี้เนาะครูจะมาทบทวนให้เรื่องเกี่ยวกับความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจริงๆอ่ะต้องพิสูจน์6อย่างมุม3มุมด้าน3ด้าน นะครับว่ามันเท่ากันจริงๆทุกด้านทุกมุมหรือเปล่าแต่เราไม่ต้องสามารถทำขนาดนั้นก็ได้ครับเราทำแค่3อย่างก็พอเนาะตามทฤษฎีที่มีคนคิดไว้นะครับทฤษฎีที่1นะครับทฤษฎีเดียวกันนั่นแหละนะครับผม1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ข้อ5แบบที่จะพิสูจน์ได้ก็คือ1ครับผม พิสูจน์ว่ามีด้าน2ด้านที่เท่ากันและมุม1มุมเท่ากัน แต่มุมที่เท่ากันนั้นต้องอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างด้าน2ด้าน นะครับระหว่างด้าน2ด้านที่เท่ากัน เนาะ อันที่2นะครับอันที่2มีมุม2มุมเท่ากันเนาะมุมคู่ที่สมในกันอย่างเงี้ยเท่ากันเนี่ยมุมคู่ที่สมใน2ขีดกับ2ขีด1ขีดกับ1ขีดนะครับแล้วด้านเท่ากันอีก1ด้านแต่ด้านนั้นต้องอยู่ตรงกลาง นะครับสังเกตจากสัญลักษณ์ได้เลยเนาะต่อไปด้านด้านด้านอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วสามเหลี่ยมมี3ด้านก็ด้านทั้ง3ก็ต้องเท่ากันเนาะดูจากสีก็ได้ดูจากสัญลักษณ์ก็ได้เนาะขีดเดียวเท่ากับขีดเดียว2ขีดเท่ากับ2ขีดแล้วก็3ขีดก็คือสัญลักษณ์เท่ากับ3ขีดอันนี้คือสัญลักษณ์การเท่ากันเนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งมุมมุมด้านเห็นไหมครับมุมมุมด้านมุมต้องติดกันนะครับผมแล้วด้านต้องไม่อยู่ตรงกลางด้านต้องไม่อยู่ตรงกลางด้านต้องอาจจะไปแอบอยู่ทางสีเหลืองเนี่ยมุมขีดไอ้ด้านขีดเดียวกับด้านขีดเดียวอย่างเงี้ยเท่ากันหรืออาจจะเป็นด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันก็ได้นะถ้าเรารู้ว่ามีมุมสองมุม ที่มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับมีมุมสองมุมก็คือมุมนี้เท่ากับมุมนี้ มุมนี้เท่ากับมุมนี้ อย่างเงี้ยครับหาด้านอีกด้านให้เจอแต่ด้านต้องอยู่ด้านนอกไม่ด้านซ้าย ก็ด้านขวา ครับผม ต่อไปนะแบบสุดท้ายคือฉาก แล้วก็มีด้านอีกสองด้านนะครับที่ทำ กัน รู้ได้ไงว่าเท่ากันเน้นนะสัญลักษณ์แบบนี้คือบอกว่ามุมด้านนี้เท่ากับด้านนี้ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้เห็นไหม2ขีดกับ2ขีด นะครับ อ่ะ โอเคพวกเราก็น่าจะได้การทบทวนไปแล้วนิดหน่อยนะครับมาลองใช้จริงกันเลยดีกว่านะครับมาลองใช้จริงกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือแล้วนะวันนี้นะ แบบฝึกหัดที่ 2.3 ครับผม เนาะอาจจะไม่ต้องเขียนพิสูจน์แต่บอกให้ได้ว่าเท่ากันทุกประการหรือไม่เท่ากันแบบใด ข้อที่1ครับโจทย์ถามว่าอะไรก็ถามว่าจากรูปสามเหลี่ยม2รูปนี้ครับ เท่ากันทุกประการหรือไม่ เพราะเหตุใด เหตุผลนี่ขอเป็นเท่ากันทุกการแบบไหนด้านมุมด้าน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 ฉากด้านด้าน หรืออะไร ใครตอบได้ไหมครับตอบได้ตอบมาในช่องแชทให้ครูหน่อยนะครับตอบมาในช่องแชทให้ครูหน่อย ตอบมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงนะเพราะว่าอัดวิดีโอไว้นี่มันไม่ได้ขึ้นในช่องแชทเนาะช่องแชทไม่ได้ถูกอัดไปด้วยนะครับตอบถูกตอบผิดไม่เป็นไรใครกลัวตอบผิดตอบมาใน direct message ได้เลยนะครับตอบมาในแชทส่วนตัวได้เลยเนาะภาษาไทย แชทส่วนตัวหรือ direct message ได้เลยว่ามันเท่ากันทุกประการแบบไหน โจทย์ถามว่าเท่ากันทุกประการหรือไม่คุณต้องบอกเลยว่าเท่า เพราะอะไร เท่ากันแบบไหน ใครจำแบบไม่ได้ครูแบงค์มีให้เลือกนะครับผมแบบที่หนึ่งครับผม ด้านมุมด้าน ด้าน มุม ด้าน แบบที่สอง มุม ด้าน มุม แบบที่สาม ด้าน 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 แบบที่สี่ มุม มุม ด้านใครตอบได้แล้วเร็วกว่านี้ก็ตอบมาในช่องแชทได้เลยนะครับเริ่มมีมาแล้วนะครับมุมมุมด้านและสุดท้ายฉากด้านด้าน แต่ฉากด้านด้านนี้ไม่น่าใช่เนาะเพราะว่ามันไม่มีมุมไหนเลยที่เป็นมุมฉาก แต่เขียนเผื่อไว้ช้อยที่ห้า ฉาก ด้าน ด้าน มาครับผมยังจำกันได้หรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันก่อนเนาะหนึ่งเรามีด้านนี้ใช่ไหมครับเท่ากับ ด้านนี้ถูกไหมอันนี้หนึ่งด้านและหนึ่งด้านและ มีใครจะตอบต่อไหม ที่เห็นแน่ๆมุมนี้ครับมุมสีเขียวในมุมขีดเดียวก็เท่ากับมุมขีดเดียวเช่นกันรู้ได้ไงก็โจทย์กำหนดถูกไหมเขาขีดมาให้ชัดเจนแล้วว่ามุมนี้เท่ากับมุมนี้ แล้วก็ด้านสีเหลืองเนาะเท่ากับด้านสีเหลือง มีใครจะตอบอีกไหมครับผม มีทั้งถูกทั้งผิดนะมีทั้งถูกทั้งผิดนะ ลองตอบใหม่ไหม อ้าวครูแบงค์ขีดเส้นสุดท้ายครับผมเส้นนี้มันเท่ากัน เส้นนี้ไหม ไม่รู้เนาะโจทย์ไม่ได้บอก โจทย์ไม่ได้บอกชัดๆแต่ถ้าจะ บอกว่ามันเท่าก็ถ้ามีเหตุผลก็ได้นะถ้ามีเหตุผลครูแบงค์ก็ไม่ได้เถียงนะ มันก็สามารถใช้เหตุผลได้เหมือนกันแต่เส้นหนึ่งครับ ที่มันเท่ากันสนิทเลยเท่ากันจริงๆเลย คือ เส้นนี้ครับ นี่เส้นสีเขียวเห็นไหม NS เท่ากันเลย NS เท่ากันเลย เริ่มมีคนเปลี่ยนคำตอบครับผม ถูกไหมครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับผม WSN WSN คือรูปข้างล่าง กับสามเหลี่ยมด้านบนนะครับกับสามเหลี่ยมด้านบน ENS เท่ากันทุกประการนะครับแบบ ด้านมุมด้านถูกต้องครับผมเพราะว่าอะไรมีด้านตรงนี้หนึ่งด้าน ถูกไหมครับมุมอยู่ตรงนี้หนึ่งมุม แล้วก็มีด้านที่เป็นด้านร่วมถูกไหมด้านร่วมอีกหนึ่งด้าน เห็นไหมครับมุมอยู่ตรงกลางระหว่างด้านสองด้านนี้เท่ากันด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหมมีมุมอยู่ตรงกลาง นะครับ ก็จะเป็นด้านมุมด้านนะครับข้อนี้ตอบ ด้าน มุม แล้วก็ด้าน เนาะเขียนตอบไปในหนังสือได้เลยนะครับเขียนตอบไปในหนังสือได้เลยนะครับผม นะครับ อาจจะใส่เหตุผลนิดนึงเพื่อเอาไปประกอบเนาะเวลามาดูเพราะว่า NS ครับผมเป็นด้านร่วม เป็นด้านร่วม เอาแบบสั้นๆเป็นด้านร่วม ข้อที่สองครับมาดูข้อที่สองกันดีกว่า ข้อแรกมีใครมีอะไรถามไหมครับ มีใครมีอะไรถามไหม ถ้ามีถามก่อนนะ ถ้าไม่มีไปทำข้อที่สองได้เลยครับไปทำข้อที่สองได้เลยเนาะ ข้อที่สองลองดูซิ คำถามของครูแบงก์ก็คือ เท่ากันทุกประการแบบไหนครับมันเท่ากันทุกประการแบบไหนครับ มันเท่ากันทุกประการแบบไหนล่ะ อ้าวมีมาด้านด้านด้านครับผม น่าสนใจน่าสนใจ มีด้านด้านด้านมาแล้ว ฉากด้านด้านฉากด้านด้านก็มาครับผม ลองดูซิ เสียงเครื่องตัดหญ้าก็มา เอาสิเอาเข้าไป ด้านมุมด้านอ้าวเหมือนด้านมุมด้านก็มาเหมือนกันครับผม คนอื่นว่ายังไงกันครับผมฉากด้านด้านโอเคมีคนสนับสนุนฉากด้านด้านด้วยครับผม ฉากด้านด้านมาอ้าวฉากด้านด้านมาเลยมา โอเคครับผมข้อนี้นะครับขอเฉลยว่า ถูกหมดทุกคนเลยได้ไหมถูกหมดทุกคนเลยจริงๆครับผมถูกหมดทุกคนเลยที่ตอบเนาะทำไม อ่ะมาดูเนาะ เขาบอกว่า K L M N เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าอะไรครับมุมทุกมุมเป็น มุมฉาก มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก แล้วไงต่อ NL เป็นเส้นทแยงมุมโอเค NL เป็นเส้นทแยงมุม จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี่มันคล้ายกันเนาะจริงๆต้องเขียนพิสูจน์ตามที่เราเขียนไว้เนาะอันนี้ฝึกดูรูปก่อน ถูกต้องครับผมฉากด้านด้านถ้าใครมองฉากด้านด้านให้มองแบบนี้ครับ มีมุมสีแดงเป็นมุมฉาก มีด้าน KL กับด้าน NM เท่ากันเพราะอะไร เพราะ รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสถูกไหมด้านต้องเท่ากัน แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งครับที่เท่ากันเนาะอีกด้านหนึ่งครับที่เท่ากันนะครับแต่ว่ามันทับกันอยู่ก็คือ NL เห็นไหมฉากด้านด้านถูกต้องครับฉากด้านด้านถูกต้อง ใช่เลย หรือเมื่อกี้มีเพื่อนอีกคนบอกว่าเฮ้ยครูมันเป็นด้านด้านด้านชัดๆเลยใช่ครับด้านด้านด้านก็ใช่ครับด้านด้านด้าน เพราะว่าเรามอง NK ใช่ไหมเท่ากับ ML ด้วยแต่เราไม่ได้มองมุมไงแต่เราไม่ได้มองมุมเราเอามุมทิ้งผมไม่สนใจมุมครับ ไม่สนใจมุมเลย เห็นไหมก็จะมีด้านสีม่วง เท่ากับด้านสีม่วง ด้านสีเขียวเท่ากับด้านสีเขียว แล้วก็ ด้านสีส้มเท่ากันเนาะเป็นด้านร่วมนะครับอันนี้พวกเราตอบได้เลยเนาะใครจะตอบฉากด้านด้าน ก็ได้ ใครจะตอบด้านด้านด้าน ก็ไม่ผิด นะครับ หรือใครจะตอบแบบอื่นอีกถ้ามีเหตุผล ก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันมีใครตอบด้านมุมด้านไหมเดี๋ยวดูดิ อ๋อมีนะ ด้านมุมด้านก็ได้เหมือนกันครับด้านมุมด้านก็ได้เหมือนกัน ได้ยังไงอะครูแบงค์ตัดตรงกลางทิ้งครับเส้นนี้เราให้มาพิจารณา รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มุมต้องเป็นมุมฉาก เห็นไหมครับ อันนี้ก็เข้าสูตรแบบด้านด้านนี้กับด้านนี้นะ มุม ก็คือมุมตรงกลาง90องศาเราไม่มองเป็นมุมฉากก็ได้เรามองเป็น90องศาก็ได้แล้วก็ด้าน นะครับก็เป็นด้านมุมด้านได้เหมือนกันนะครับ เนาะต่อไปครับต่อไป ข้อที่3ครับผมอันนี้เท่ากันทุกการแบบไหนเอ่ยข้อที่3เท่ากันทุกการแบบไหน มีคนตอบแล้วครับผม หนึ่งคนคนอื่นมองว่ายังไงกันนะครับ คนอื่นตอบอะไรมุมด้านมุมด้าน ด้านมุมด้านถูกต้องครับด้านมุมด้านเนาะด้านมุมด้านโอเคครับผมด้านมุมด้าน ด้านมุมด้านโอเคน่าจะหมายถึงด้านขีดเดียวใช่ไหมครับด้านขีดเดียวเนาะก็เท่ากับด้านขีดเดียวนะครับด้านสองขีดเท่ากับด้านสองขีดแล้วก็มีมุม ที่อยู่ตรงกลางเท่ากันโอเค ครับผมอันนี้คือด้าน มุมแล้วก็ด้านถูกต้องครับผม มีใครไม่ได้ไหมครับเปิดไมค์ถามได้เลยนะงงว่ามันด้านยังไงมุมยังไงบอกได้เลยนะครับ เนาะอันนี้น่าจะได้พื้นฐานกันหมดแล้วเนาะถ้าไม่มีใครถามแต่ถ้าถามถามได้นะไม่ได้ว่ากัน ต่อไปเลยครับต่อไปเลยครับต่อไปเลยครับ ใครทำได้ทำข้อต่อไปเลย อ่าโอเค โอเค โอเคมีมุมด้านด้านด้วยมีด้านมุมด้านด้านมุมด้าน ลองนะครับใครไม่กล้าตอบเนาะ direct message มานะครับผม direct message มาได้เลยนะครับ กดมันกดได้นะใครกดไม่เป็นถามได้นะ ใครยังกดไม่เป็น ถามได้ ตอบมาได้เลยเพื่อนจะได้ไม่เห็นไงตอบผิดก็ไม่มีใครรู้อะไรอย่างเงี้ย โอเคใบ้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาอะไรดีนะครับผมเห็นเลย SR SR เท่ากับ SP นี่เห็นไหมทำไมถึงรู้ล่ะครู1ครับโจทย์บอกอยู่ตรงนี้ครับ2ครับมันมีสัญลักษณ์ของการเท่ากันอยู่เห็นไหมขีดเดียวกับขีดเดียว ต่อไปครับรู้ทันทีมุมด้วยครับมุมเอามุมไปด้วย มุมนี้ครับเท่ากับมุมนี้ครับนี่โจทย์ก็บอกเหมือนกัน PSQ กับ RSQ โอเคปะ PSQ PSQ กับ RSQ RSQ อยู่ด้านล่าง โอเคครับด้านมุมแล้วก็ด้านนะครับด้านแล้วมุมแล้วก็ด้านถูกต้องครับนี่ไง ด้านนี้ไงเห็นไหมด้านร่วมโอเคไหมด้านร่วม ด้านร่วมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สรุปง่ายๆว่าเท่ากันทุกประการแบบ ด้าน มุม แล้วก็ด้าน นะครับด้านมุมแล้วก็ด้าน นักเรียนเห็นไหมครับสองข้อนี้นะครับข้อ3กับข้อ4เนี่ยครับ มันจะเพิ่มความยากมานิดนึงคือโจทย์ไม่ได้บอกให้พิสูจน์ว่ามันเท่ากันทุกประการตรงๆแล้ว แต่โจทย์กลับบอกว่า ให้หาครับผมให้หา ให้คุณเนี่ยไปหา หรือให้พิสูจน์ว่า AB เส้นนี้ เท่ากับ ED DE เอ้าครูขอให้พิสูจน์ตรงนี้แล้วทำไมครูแบงค์ต้องให้พิสูจน์แล้วมันเท่ากันทุกประการก่อนล่ะทำไมครูแบงค์ต้องถามตรงนี้ก่อนล่ะ เพราะว่าตอนแรกอะครับเราไม่สามารถบอกได้ว่าสองรูปเนี้ยมันเท่ากันจริงไหม ขออนุญาตปรับเสียงนิดนึงนะครับ เพราะเราไม่สามารถบอกได้ตั้งแต่แรกว่ามันเท่ากันจริงไหมเราก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ยรูปสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการนะหรือมันเท่ากันนั่นแหละ เราถึงรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันเท่ากันก็แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน เนาะตามที่ได้เรียนพิสูจน์ไปนะครับแต่อันนี้ไม่ได้เขียนพิสูจน์เนาะ อย่างข้อที่สี่ เขาต้องการรู้นี่มุมสองมุมนี้ ก็คือมุม SPQ SPQ มุมนี้ มุมสีม่วงตรงนี้ กับ SRQ SRQ คือมุมสีม่วงตรงนี้ อยากรู้ว่าสองมุมนี้เท่ากันหรือเปล่า อยู่ดีๆเราจะใช้สายตากะเอาเฮ้ยมันใช่นี่หว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ เราต้องพิสูจน์กันว่าสามเหลี่ยมรูปนี้รูปบนกับรูปล่างเนี่ยมันเท่ากันทุกประการก่อน โอเคปะ มันเท่ากันทุกประการก่อนเพราะมันเท่ากันเราเลยบอกว่ามุมคู่ที่สมในกันน่ะมันก็เลยมีขนาดเท่ากัน นะครับก็สรุปว่ามันเท่ากันนั่นแหละนะครับ ต่อไปเริ่มจะเป็นไอ้นี่มากขึ้นนะครับเริ่มให้ประยุกต์มากขึ้น เขาให้มาครับผม BC เท่ากับ AD BC เท่ากับ AD และ ลองสีเดียวกันดีกว่าและ B A B C A B C คือมุมตรงนี้เล็กๆตรงนี้ครับเล็กๆตรงนี้ เท่ากับมุม B A D B A D ก็มุมเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วขอให้เงื่อนไขมาด้วยครับว่า BAC เนี่ย110 BAC 110ก็คือให้มุมตรงนี้มาครับ110 องศา จงหา ABD จงหา ABD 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 คือตรงไหนครับ ABD มองออกไหม ก็คือตรงนี้ นั่นเองพอมองออกไหมครับ ABD เท่ากับเท่าไหร่110ไหมไอ้ครูแบงค์เขียน110ได้ไงเนี่ย110ไหมABD สิ่งที่โจทย์ได้หา110ด้วยไหม ก่อนจะรู้ว่า มุม ABD ที่เขาให้หาเนี่ยมุมเนี้ยที่เขาให้หาเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนครับว่าสามเหลี่ยม รูปนี้ กับสามเหลี่ยมรูปนี้ครับมันเท่ากันทุกประการหรือเปล่า มันเท่ากันทุกประการหรือเปล่า ถ้ายังจำได้มันเท่ากันทุกประการครับ ตอบหน่อยมันเท่ากันทุกประการแบบไหนครับมันเท่ากันทุกประการแบบไหนนะครับสามเหลี่ยม A B C เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม A B D แบบไหนครับ แบบไหน เรียนไปแล้วนะอยู่ในชีตเลยนะครับจำไม่ได้เปิดกลับเข้าไปดูสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบไหนครับ มาในช่องแชทได้เลยนะครับโอเคมีคนตอบมาแล้วนะครับ มีตอบมาหลากหลายตอบมาหลากหลาย อาจจะต้องใช้จินตนาการกันสักนิดนึงนะครับผม จินตนาการยังไงนะครับ ครูแบงค์ขออนุญาตดึงรูปนี้ออกมาครับที่มันซ้อนกันอยู่ดึงออกมา ดึงออกมา ดึงรูปนี้ออกมาครับที่มันซ้อนกันอยู่ดึงออกมา ดึงออกมา เห็นไหมครับเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม หนึ่ง มันจะมีสิ่งที่โจทย์บอกอยู่ครับเส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากัน ถูกไหม สีเขียวๆที่ไฮไลท์นะครับดึงออกมาใครมองไม่ออกเอาใหม่เดี๋ยวตอนแรกอยู่อย่างนี้เห็นไหม สีเขียวดึงออกมาปั๊บ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมดึงออกมา รู้อันไหนอีกที่เท่ากัน มุมสีม่วงไหมสีม่วงม่วงเหลืองเหลืองม่วงอ่ะถูกไหมครับ เวลาดึงออกมามุมตรงนี้ต้องตามมาด้วยถูกไหม แต่ครูแบงค์ลากตามไม่ได้เพราะมันติด layer อ่ะตรงนี้มุมสีม่วงม่วงเหลือง ฝั่งนี้ก็มีมุมม่วงเหลืองที่เท่ากัน เอายังไงดีนะ เอายังไงดีนะสรุปแล้วสามเหลี่ยมสองรูปนี่มันเท่ากันทุกการแบบไหนนะ ก็รู้แค่สองอย่างเองอะครูอีกอย่างหนึ่งอะใครมองเห็นบ้าง ถ้ามองเห็นอีกอย่างตอบได้เลยว่ามันเท่ากันทุกประการแบบไหนสามเหลี่ยมสองรูปนี้ ลองตอบมาใหม่สิลองตอบมาใหม่สิ มีใครตอบใหม่ไหมยังยืนยันคำตอบเดิมมันอยู่เหรอมีใครจะตอบใหม่ไหมนี่ขีดเส้นขั้นให้เอาใหม่ไหม เห็นไหมครับว่ามีอะไรอย่างหนึ่งที่มันเหมือนกัน อันนี้ดึงออกมานะอันนี้ดึงออกมานะมีใครเห็นไหม เนี่ยดึงออกมาจากรูปนี้นะดึงออกมาฟืบ นะครับ ตัวนี้ A B C อันนี้ A B D มองออกไหมครับ มองไม่ออกก็เฉลยแล้วนะ มีคนถูกนะมีคนถูกบอกเลยนะมีคนถูก ถูกต้องครับผมมีคนบอกให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเพื่อนด้วย AB กับ AB อ่ะเท่ากันเพราะเป็นด้านร่วม ใช่ถูกต้องครับผมอีกด้านนึงคือ ใช้สัญลักษณ์แบบขีดเดียวแล้วกันกับขีดเดียวใช่เป็นด้านร่วมเห็นไหมโจทย์บอกว่าสีเขียวเท่ากับสีเขียวสองขีดเท่ากับสองขีดแล้วกันพวกเราไฮไลท์ไม่ได้เนาะใช้วิธีการขีดแบบนี้ก็ได้มุมเท่ากันอาจจะใช้ขีดเดียวกับขีดเดียวที่มุมนะครับให้แสดงว่ามันเท่ากันที่มุมก็ได้ เนาะ ตอบใหม่ไหมตอบใหม่ไหมสรุปแล้วสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกการแบบไหนเอ่ย แบบไหนเอ่ย ตอบใหม่ไหม แบบ ด้าน มุม ด้าน ถูกต้องครับด้าน มุม ด้าน ถูกต้อง คนอื่นทันไหมครับ ไม่ทันถามได้เลยนะครับ โอเคไหมครับด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากัน ก็เลยเป็นด้าน มุมเท่ากัน ถูกไหมมุมเท่ากัน แล้วก็ด้านตรงนี้ด้านหนึ่งที่เท่ากันเห็นไหมมุมอยู่ตรงกลางระหว่างด้านสองด้านที่เท่ากัน มันก็เลยเป็นแบบด้านมุมแล้วก็ด้าน ครับเดี๋ยวขอตัดคลิปแค่นี้ก่อน